ฮัลโหลแล้วใครกลางเนี่ย
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ อยู่กับผมนะครับหม่องลองตองนะครับผม <laughs> หม่องลองตองก็เฮียนะ อยู่กับผมฟิลนะครับนี่ก็มาอยู่กับ
โหล
เปิดคลิปดิเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวกูนั่งพากย์ให้เลย
พี่ นี่ไงกูนั่งปูเปิดแล้วเนี่ย
เหรอ
เอออยู่กับผมนะครับ ถ้าไม่มีอะไร
กูแล้วกูเลื้อนอ่ะ
ถ้าไม่มีอะไรดูนะครับ ให้มาดูช่องผมนะครับ
ไอ้พวกควายทั้งหลาย
โอเค
โอ้ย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 อันนี้กูวาดจริงไงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจริงอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยหาตัดนะเพื่อนตัดตัดตัดเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาบือบือบือ
นี่ครับคนดูครับก็ วันนี้นะครับมาอยู่กับฮีโร่เซตพังนะครับ ก็ตามคำสัญญาเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าใครสัญญากูไว้นะกูอยากเล่นนะกูว่าเล่นอะแค่นั้นแหละ <laughs> วันนี้ผมจะ
ก็สวัสดีครับผมไผ่ซีโอคาโบนาร่านะครับเป็นผู้พากย์ให้กับเอ่อคุณกายนะครับเฮ้ยไม่
เอ้ยฟิลดิ
ตัดตัดตัดเอาไป ก็สวัสดีครับผม announcer ให้คุณกายนะครับเป็นนักพากย์ให้กับช่อง
เอ้ย ฟิลสิกายอีกแล้ว
ฟิลไหนเออขอโทษ หลายเฮ้ยเหลือเกิน
อื้อหือ เฟิร์สบัตรเลยวะ เฟิร์สบัตรแล้วอะเดี๋ยวจัด อ่ะนะครับเดี๋ยวเข้าประเด็นเลยแล้วกันนะครับก็อยู่กับฮีโร่ลาวานอนะครับก็
นี่กูก็ไม่รู้นะเนี่ยเราต้องอัพ skill ไหน
ฮีโร่ยอดฮิตประจำปีนะครับ อ่ะ
skill หนึ่งทำอะไรครับคุณกายเอ้ยคุณฟิล
มาแล้ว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 
skill หนึ่งนะครับก็จะเป็นการปาลูกบอลไปนะครับ บอลไฟสีแดงครับถ้าปาโดนจะติด stun นะครับถ้าปาไม่โดนก็ไม่ติดเฮียเลย <laughs> ก็ไม่ติดเลยนะครับผมเออ
คุณผู้ชมครับแล้วถ้าปลาโดนเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
ถ้าปาไม่โดนก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับก็คือ
อยู่ อยู่บ้างอยู่บ้าง
เดโวมันจะดึงตั้งตีก่อนเออสวย อ่ะเดี๋ยวเรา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 มาต่อเลยแล้วกัน skill หนึ่งนะครับเป็น
ต่อมาครับ skill สองครับ
อ่ะโอเค
เอา skill หนึ่งยังไม่จบอ่ะ
เออจะบอกจะบอกเข้าใจเมื่อกี้กูบวกไงคือ skill หนึ่งนะครับเป็นการ
อืม
ปาลูกบอลไฟถ้าโดนคือติด stun ถ้าไม่โดนคือจะไม่ติดเลยเลยนะครับส่วน
เหี้ยเหี้ยหกหกสาม
skill สองนะครับเป็นการชาร์จสายฟ้านะครับจะตีได้ทั้งหมดเอ่อเป้าหมายศัตรูสามเป้าหมายนะครับ up เต็มน่าจะเป็นหกหรือเปล่าทำไมดูแบบ โอเค อ่าโอเคหกหกตัวหกตัว
<laughs>
นะครับก็จะเป็นสายฟ้าลงมาผ่าหัวสองรอบนะครับ อ่า หกตัวส่วน skill สามนะครับ
มาแล้วมาหวาน
จะเป็นการดูดเลือดนะครับตีดูดเลือดแล้วก็ตี ถ้าตี creep เนี่ยจะโดน damage แรงกว่าฮีโร่นะครับมา ก็มีแค่นี้เลยส่วน
เป็น skill ที่ควร up ไว้ใช่ไหมครับคุณฟิลเพราะว่ามันช่วยฟาร์มในระดับหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับแต่ต้นเกมก็ไม่เป็นไรครับถ้าไม่รีบก็ normal ถือว่าไปฟาร์มได้นะครับเรวนอ skill สามเนี่ย
อ่าต่อ ulti เลยครับ ulti เป็นไงคุณกาย
โอ้โห ulti นี้มี
คุณฟิล
ulti นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมยิ่งตียิ่งบ้าครับผม
ครับ
คือคิดง่ายๆเลยนะเหมือนยิ่งตียิ่งเก่งครับ ถ้าชาร์จเต็มเนี่ยเราจะเก่งมากนะครับ ตีไวตีแรงวิ่งเร็วนะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะบ้าเลยครับเรวานอร์ อ่าโอเคก็เอาเนี่ย
ของชาร์จพวกนั้นนะครับได้มาจาก skill หนึ่งและสองครับผม skill สามก็จะช่วยในระดับหนึ่งครับในการที่เพิ่มชาร์จขึ้นครับผม
อ่าครับผม ชาร์จนี่บอกก่อนนะครับว่าต้องตีเอ่อฮีโร่อย่างเดียวครับตี creep ไม่ขึ้นนะครับ ulti แต่ถ้าคนเคยเล่นแต่ก่อนนะครับเรวานอร์เนี่ยจะเป็นตัวที่ตี creep แล้วชาร์จขึ้นนะครับ สมัยนู่นเลยนะครับ ย้อนไปแบบ โอ้โหไกลไกลแสนไกล
อารีนา แรก
ใช่ครับ ตัวนี้ก็มันก็จะ ฮิตหน่อยนะครับ นี่ก็ถูกปรับให้มันเก่งขึ้นมาแบบ เยอะมากนะครับ เยอะกว่าแต่ก่อนมหาศาล อ่ะ คือ อาจจะเล่นยากหน่อยนะครับเกมนี้เพราะว่ามัน มันแรงสูงครับสูงสูงแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเล่นเป็นทีมแล้วต้องฟาร์มบ่อยด้วยนะครับ ถ้าไม่ฟาร์มเนี่ยเกมจะตามทันได้ยากครับประเด็น อ่ะ ล่าสุด sup กูไม่ออกป่าเลยเฮีย <laughs> แม่งอยู่ในป่า ดีแล้วให้เขาดึงไปนะครับ
แลมเบิลไม่อัพสองมาเดินสโลว์วะ
เอาแล้วครับผม มีการเปิดไมค์กันแล้วฮะ
操你妈的！你一个人上你妈呢！
เฮ้ย
ๆอย่างไรฮะสวนทันไหมฮะเพื่อนไม่มานะฮะจังหวะนี้
โอ้
โดนนะฮะโดนตดตายนะ
น่าจะตายอ่ะ ไม่น่ารอดดูทรง
ไม่มีสิทธิ์ได้สวนเลยครับ
ตายครับสวนก็ตายครับไม่รอด
<laughs>
รอดไม่รอดไม่รอด เมื่อกี้ คนจีนเหรอวะ ไอ้ต้นเจอคนจีนเหรอวะ ตาย
ศัตรูหายไป
เพนเพนเพนกลาง เดโว
แต่ละคน
ไม่มี skill หนึ่ง อ่า ไม่ต้องรีบครับ ซี เอ็ม ยังไงก็เกิดอยู่แล้วนะครับ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ผมก็ไม่รีบครับท่านผู้ชมก็รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมพากให้ฟังครับกินข้าวอยู่นะ
เกิด เกิดบ่อเฮีย
ผมอืมอร่อยอืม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 
เออเอาไป
คุณดูกินข้าวไปด้วยเป็นเปล่า เอาละครับเดโวลงมาแล้วนะครับ
ฮะ ทำไมคลิปมันวิ่งเฮ้ยไปวิ่งไม่สัตว์
เพื่อนกำลังออกมาด้วยนะครับจังหวะนี้ อาจจะมีการบวกเกิดขึ้น
แทนที่จะไปเล่นวิว
ตายกายตายตาย
เราล้อส่วน
มึงอะตาย ถ้าบวกต่ออะตาย
อ่าเดี๋ยวช้าผมแปดสิบละ ก็ถ้าผมปาโดนอะเดโวตายเลยนะครับถ้าปาสกิลโดนนะ
ตายไปเลย
ไม่โดนนะไม่โดนนะจบ อดแดก
<laughs>
เลนทุกเลน ผมเน้นสองก่อนนะผมเน้นแรงนะที่ผมไม่เน้นสามไม่ค่อยได้ฟาร์มอยู่แล้วเกมนี้มันจะเดินเล่นทั้งเกม
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
<laughs> ไอ้ต้นไม่ยืนบนเลยอะ <laughs> โดนนั่นไม่อัพ skill มา skill สอง
Yo, your building is getting hit by shit.
ตีสู้เลย
ไม่มีวาร์ปต่อนะเพื่อนกูดาวครับ
โอ้โหได้ลุ้นอยู่ครับคลิปตีตายสู้ไหว
เยเคมของแท้ว่ะ
ธรรมดา อยู่แล้ว ระดับนี้
มันตายเพราะพิษใช่ปะพิษสามร้อยนะ
ไม่ได้ตายพี่สามร้อยตายไอ้นี่ มันตายอยู่แล้วมันโดนคีปตีเมื่อกี้คีปตีมันนั่นไม่คีปเยอะ
ใช่เมื่อกี้เห็นอยู่
อย่าชมอย่าชมเยอะอย่าชมเยอะ เดี๋ยวข้าง
ความข้างมันเป็นยังไงครับ
มันก็จะโดนอย่างนี้ครับโอ้โหไม่ทน
ทำไมคุณป้าหนึ่งไม่โดนล่ะครับ
อ้าวอย่างนี้โดนโดนดิไปดิ ใจร้อนใจร้อน เร็วน้องใจเย็นนะครับ ใจร้อนเลยปะ
เป็นน้ำแข็งไหมครับ
โดนยาก
เฮ้ยใครได้ไซเรนบอกนะเว้ย
เย่ไซเลนนะ
เพราะว่าไม่ได้ดูตัวแมป ไม่ได้ตีพูดเลย
สำหรับผู้เล่นที่จะมาเล่นใหม่นะครับ ได้ข่าวว่า HON กำ HON แพะกำลังจะเปิดนะครับ คนที่มาเล่นใหม่ก็ไม่ต้องห่วงครับถ้าดูคลิปพวกนี้ เพราะว่า ถึงคุณจะเล่นไม่เป็นนะครับแต่คุณจะได้ไกด์ที่ดีแน่นอนครับผมเพื่อนผมเป็น ฝีมือระดับ Immortal ใช่ไหมเพื่อน
โอ้ย
เนี่ยเข้าได้แล้วเนี่ยตายเลยไหนไง สวย แรปแรปต่อแรปต่อครับ
มันไหล
แหมเดินหนีเพื่อนเฉย
มาหน่อยจับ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 หน่อย
สวนตายกาย
อ๋อ
เป๊ปยังไม่ยก
เห็นนี่
สวย ตีโนแมททีม
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
นี่ ใจหายกันหมดเดี๋ยวโดนโดนเรวานอจุกไปจุกมา
ตะกี้แบบ ใจบางเลยครับ
เล่นต้องใจเย็นนะ เรวานอ
เป็นน้ำแข็ง
ไหวเปล่า
ตะกี้ที่พูดยังไงละ
โอ้ยกระตุก
โตโตล็อกเลย
สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็ ถ้าคุณเล่นไม่เป็นจริงๆก็ ในเกมมี
เอาบอท
ยาแก้มียาแก้เล่นไม่เป็นกับยาแก้โง่อยู่นะครับ
โอ้ย
ชื่อยา ชื่อยาเวลาและประสบการณ์ครับผม
โอ้ย มึงหลอกด่ามันเนี่ย เกมนี้ผมไม่เล่น พี เค นะเล่นวอล์กไปเลยชิ้นแรก เรา
เดี๋ยวเพิ่งผมจะ
เราเน้นแบบ damage แรงเลยนะครับ ไม่ไม่ผิดนะที่จะเล่น พี เค ก่อนหรืออะไรก่อนนะแต่แต่ที่ผมไม่เล่น พี เค เนี่ยเพราะว่า เอ่อมองจากฝั่งนู้นละตัวแทงเยอะนะครับไม่เชิงแทงอ่ะมันตายยากเยอะนะครับเลยไม่เล่น พี เค นะเพราะว่า พี เค ไม่ได้ damage เลยเลยนะครับ เน้นตี pure นะครับ
ต้องครับ
แล้วประเด็นคือเพื่อนกูก็กด
ใช่
carry มาด้วยไอสัตว์ประเด็น เจริญนะ เรา
ไม่ผิดหรอกที่ที่จะเล่นแบบนั้นเพื่อนแต่มันผิดที่ฉันยอมยกใจ
ระวัง
ให้เธอไป
เราแมดวอล์กเหรอวะทำไมแม่งเดินตามกู ระวังนะเพื่อน
ใคร
ไม่รู้มันเดิน
มันเดินเช็คมันจะเอามันจะเอาตรงกลางมันเลยแบบอ้อมให้
มันเดินเดินเช็คอะ
เอาว่าว่าเดี๋ยวตีให้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รีบปิดก่อนที่มันจะกัด
ตามมาแล้วตามมาแล้ว นั้น สวย
เขาเรียกว่ารอรอให้รอให้ดีใจไงเฮ้ยกูรอดแล้วกูรอดแล้ว เขาเรียกว่าเลี้ยงไว้ตบอันเนี้ย
ดูล่างแยกล่าง
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
โกลเด้นเวล
โดนเรียบร้อย
เอาละฮะตรงกลางสาม
กูนอน
สามหนึ่งคุณกายจะไหวไหม
ไม่อะไรเหรอวะ
นอนแม่จอกอ
อ๋อแม่งออกจากก่อนชิ้นแรกไอ้สัตว์
กลัวเหรอ
ไม่ได้กลัว กลัวไม่มีคนเล่นด้วยฮะน่ะ
อืม เอาหน่อยเพื่อนตายแล้วนะ
มีหวาน คิดว่าน่าจะมีหวาน
หืมตัวปลอมตีเกือบครึ่งหลอดพระเจ้า เลเวลเวลเจ็ดตายแล้วนะ
คนได้วิวอยู่เลย
กูโกลเด้นเหรอเพื่อน
แล้วมึงดูมันมีกี่ตัว เนี่ย
เห็นแค่สองตัวสามตัวเอง
เออ ถ้ากูเล่น Berserker เนี่ยกูกูโดนใส่ละประเด็นอะเนี่ยถ้าถ้า
ตัวอื่นเขาก็แบบ ตัวอื่นเขาก็ไปทำงานประจำเลนอื่นสิจะมาพาร์ทไทม์เลนกลางทำไม
อ่า จริงครับจริง
เห็นไหมเห็นไหมโกลเด้นไปแล้วอ่า
สรุปใครสอนใครวะ
อ๋อโทษทีโทษทีเพื่อนโทษที
จริงๆคนดูคนดูฟังฟังฟังมันก็ได้ครับมันมันมันเป็นคนพูดแต่ผมเป็นคนเล่นอะแต่น่าจะใครน่าเชื่อถือกว่ากันเนี่ยลองดู
เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ แม่ผมก็ผู้เล่น Diamond ธรรมดาเอง
อืม
ผู้เล่น Diamond ที่ไปโกไป Diamond ไปโกไป Diamond อยู่เงี้ย
นอร์แมนจะพอปะขอโผล่ได้ปะ
ป่าเลยเช็คป่ากัน
ตีทีหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองก็ตาย ไม่อยู่อุ๊ย เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยขโมยแล้วกัน
สองวิมีอันติ มีแล้วมีแล้ว เพนเพนมานี่มาเพื่อนมานี่มามาตีใส่คลิปใหญ่ก็ได้นี่มา
เข้าปะทะตรงนี้
เฮ้ยทำไมกูไม่ได้สเต็กวะ
อืมเป็นงั้นไปอีก เหมือนเขารู้หมดเลยว่าจะไปไหน
แล้วจะไปไหนครับ
พอเดินมาบนมันลงกลางเห็นนะ นะ
อย่างเงี้ยแหละหนีฟาร์ม ไม่มีใครรักมึงไงนะ มึงมันตัวปัญหา
จริง เป็นงั้นไปอีก
เรวานอร์ตัวปัญหา โนแมดจิ้มทีครึ่งหลอดอะ
มาบนละน่าจะมาบนละ เงียบเกิน โอ้เราดูเพื่อนเราเล่น
อ๋อแบบ
เล่นเป็นมิดวอลเลยเลย
โทษทีเพื่อนโทษทีดูหนังอยู่
ไม่ใช่หมายถึงเลนอะ
อ๋อ <laughs> โทษทีขอโทษโทษโทษครับคนดูโทษครับ
โห
เป็นอย่างนี้เหรอเพื่อนทำไมไม่อองกับเพื่อนไปเลยอ่ะ
ไม่เอาอะ เก่งแหละเก่งเก่งแล้วอยู่อยู่อยู่คนเดียวก็ได้เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีเพื่อนอะ
ไม่เอาอะเดี๋ยวไม่ได้เฉิดใช่ไหม
เรายืนคนเดียวที่เท่ากับเพื่อนเรายืนกันเป็นสิบอะ <laughs> นี่เก่งไปอีกไอ้สัส เรียบร้อย
อ้ายาโกลเด้นหายอย่างไว เดี๋ยวโวกันเลยก่อนที่มันจะกัด เพื่อนทำไรอ่ะ
รอเขาหลัง โอ้โห
เพื่อนต้องมีบิงนะ ตายละโนแมดตายละใช่ปะ โอ้โห
โหไม่จำเป็นต้องถึงมือแล้วเลยอะ
ถ้ามองดีๆนะครับหลอดเลือดมันจะค่อยๆขึ้นทีละจึ๊กทีละจึ๊กนะครับในเมื่อ skill สามทำงาน
ถ้าคีบเยอะก็ดูดแรงครับ ดูดแรงตามที่เราเจอ
กูเพลงวอล์กอ่ะ
แล้วถ้า creep น้อยดูดแล้วเพื่อน
เจ็บเลย ตัดเลยตัดเลยไม่มีคนออกขวด ถ้าคลิปน้อยก็ดูดเบานะ
นึกว่าดูดสูด
ฮะ
กดดัดกดดัดมันโดดมาเพื่อนช่วยดิช่วยดิ
เอาเข้าเปล่าเพชร
เดี๋ยวเปิด
โม้อะโม้จัดเลย
เปิด skill
ไปกดแถวป้อมดิมึงมึงไม่ได้ยินเสียงกระโดดอ่ะตรงเนี้ย
ได้ยินแต่เทโออะ
นี่ไงนี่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 
เฮ้ย มาผังป่าให้หน่อยดิ คิวสามอะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้โห วิ่งหนีเลย
ไปโน่นละ
ขอ
โอ้โหว้าว แรงจัง
เกินไป
อันนี้เล่นนอร์มอนป่ะเนี่ยเพื่อนทำไมของมันต่างกันจังวะ
ซี เอ็ม นะ ประเด็นคือเพื่อนมี skill ดึงดึงขาได้นะครับ เรามองเห็นได้นะครับเมื่อกี้ ไม่ใช้ วิ่งหนีใช่ ผมดูโซดิโซท้อนอ่ะ ไอ้อ้าวโนแมช เดินออกนี่นี่นี่มานี่ เดี๋ยวมานี่ ไม่ใช่ ไม่มาไหนเลย
บอกแล้วครับจังหวะนี้หนึ่งไปไหมตีธรรมดาหนึ่งที หนึ่งกลับไป skill สองตีสองทีตายครับเดินคล้ายครับ มอบเลยครับแต่กระโดดทันครับผมตะกี้โดนโนแมดไล่อยู่ยังไงหนึ่งสวนได้ไหมครับ อ่าจะมีกลับไปไหมวอล์กอีกสามวินะสวยครับสอง อ่าวอล์กตีทีหนึ่งครับ มานาไม่มีครับจังหวะนี้ทำอะไรไม่ได้
โอ้ดัดก็หมดอ่ะ
เมื่อกี้กูว่าจะซื้อเกิดไซเลนเพื่ออยู่
สวยครับ
ไม่คุ้ม
โดนเพจลิฟเพจไรเดอร์เพจริปเปอร์
จบละ
โดนเพจไรเดอร์เก็บสกอร์ไปครับผมตะกี้
เนี่ยตัววอลเขาเยอะ
นี่แหละครับเขาเขาเรียกว่าเทศบาลใช่ไหมครับคุณกาย
ใช่ครับผมกายอีกแล้วนะครับผม กูก็บอกอยู่กูชื่อฟิลครับผมตอนนี้
ขอโทษครับคุณฟิล
กายไม่หยุดนะฮะอันนี้
มันไม่ตายเหรอวะตัวหนึ่ง
จบละ
จบอะไรเพื่อนยังเล่นได้อยู่
ดูโซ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 ของคนเยอะดูของเยอะกุยไก่เหี้ยของจริง
เขาคิวไปตั้งสี่นะเพื่อน
เออ
มึงจะเอาอะไรไปสู้วะ
กูคิวตั้งเจ็ดอะไอ้เหี้ยงงจะตายน้อยกว่าด้วยใช่โอ้โหกูเยอะกว่าทุกอย่างอะทำไมกูดูเงินน้อยกว่าวะ
ไม่แห่เขาอยู่ในป่าไง
ก็จริง
อยู่ในป่าใครก็รวยครับเพื่อน
ใครรวยวะ
อุ้ย
ก็ใครรวยไงก็แปล
นี่นี่นี่เสียงเสียงโกลเด้นกระโดดตะกี้
วอลเข้าเลยครับเนี่ยผมมั่นใจว่าเราตีใครก็ตายครับทีเดียว
เพจได้นี่มันตีกองใหญ่เนี่ยเพื่อน มันตายหมดเลย
เพจเรเดอร์ไม่มีกระดาษฟ้าไม่ใช่เหรอ
มันต้องมีคาถาฟ้าก่อนถึงจะตีตายห่าหมด
ใช่ใช่ อ๋อ
อ่าหนึ่งเข้าไปแล้วสองครับผมแต่โดน stun กลับมาครับโดนโกลเด้นเหยียบอีกทีครับผมแรปโซดี้กำลังล้ำให้อยู่ครับ walk ออกไปหนึ่งทีครับปาหนึ่งเข้าไปไหมปาไปไม่ทันครับผมเพราะว่าเพื่อนผมมัน
อือหือ
สล็อต
เพื่อนเร็วจัดอะเร็วแบบเร็วมาก
เพื่อนเร็วมากครับเมื่อกี้ปิด damage กันไวมาก
เนี่ยคลิปเยอะแล้วก็จะดูดแรงๆนะครับถ้าเยอะก็จะดูดแรงขึ้น แต่จริงๆก็แนะนำออก Berserk หรือออกไม่จำเป็นต้องออก Berserk ออกของที่มัน ดูดเลือดที่ดีกว่าครับก็คือดูดเลือดพันเจ็ดและดูดเลือดที่ดีกว่า Berserk นะครับดีกว่าแน่ๆครับผมบอกเลยว่า ได้ damage ด้วยแล้วก็ได้ความแรงนะครับ แต่ข้อเสียที่แพ้ Berserk อย่างหนึ่งคือความไวนะครับ
ความเร็วครับ ความเร็ว
ใช่
แต่ข้อดีก็จะแตกต่างอีกออกไปอีก
Berserk ก็เร็วครับเร็ว
แบบหนึ่งครับ
เร็วแต่บางครับผมก็ แล้วแต่คนชอบเลยอันนี้แทบจะไม่มีข้อเสียเลยเนี่ย ดูดดูดเลือดตีตีเร็วตีแรง เอ้ยตีตีแรงดูดเลือด
ตีแรงตีแรงครับผม
เพราะว่าตัวเรา
ตีแรงนี่เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับถึงจะ เวลเยอะยังไง damage ก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับ
ใช่ เออ ก็นวิวไม่เล่นกับเพื่อนแล้วล่าสุด
มันตีเลยสวนได้เปล่า
เขาจะตามล่าวันพีซหรือเปล่า
ไม่เล่นกันเลยครับจังหวะนี้ทีมนู้น
เอาละครับจังหวะ
ก็
โอ้เพื่อนไม่มีตี
นี้นะครับกาย offlane ครับผม
โทษโทษโทษ
ดันบนยาวๆครับ
เห็นนอร์แมนมา
กำลังไปเลนบน
โกลเด้นอยู่ล่างแสดงว่าไม่มีคนดูให้ นาทีนี้โดนไปเปิดก็ไม่ตายนะครับเจาะเวทเขายังไม่ได้เลยด้วยซ้ำ combo ไม่ถึงหนึ่งพันแน่นอน
ไวจัดอะเกมนี้ ง่ายจ้านะ
นี่ครับซาฟเขาเซตหวานให้แล้วนะครับก็จะมีการขึ้นบนเกิดขึ้นหรือเปล่ามาดูกัน อ้าวแล็บเดินมาหวานหรือเปล่าปากแล้วครับแต่หวานไม่ถึงระยะวอลครับนาทีนี้ skill หนึ่งและสองจบเลยครับเพราะว่ามี Twin Blade ในการโจมตีสองครั้งนะครับ skill สองเลยลงไปสองทีเลยนั่นเอง
ตีทีเดียวชาร์จขึ้นแปดสิบเร็วมาก ตีทีเดียวชาร์จขึ้นเยอะมาก
ไม่มีอะไรทำก็ฟาร์มไปก่อนครับรอเพื่อนครบ
นอร์แมนน่าจะโผล่บนอะ โอ้โหไม่โผล่แล้วถ้ามึงจะเดินกันมาขนาดเนี้ย
ไม่โผล่ไม่โผล่เพื่อนเพราะว่าเกินระยะหน้าบ้านแล้วมันไม่เล่นแน่นอนอ่ะเพราะว่าตตรงนั้นมีหวาน
สงสัยอะเพื่อนเพื่อนเพื่อนหายกันไปไหนหมดอ่ะงงงนะ ได้ยิน
เอาละครับ
ได้ยินเสียงมันไม่รู้
เพมเบิลเพมเบิลปิดให้นะครับจังหวะนี้ยังไงมีการได้เกิดขึ้นตีอยู่ครับอ่าโดนกัดไหลทีเดียวขาดเลยครับโนแมนเพมเบิลเป็นฝ่ายที่ชนะครับ
เรียบร้อยวอร์ดคอน
ถึงจะเสีย ulti ครับแต่เกิดการคอนเกิดขึ้นครับยังไงทีม จี จี ไปเขาอาจจะยอมให้ก็ได้นะเพื่อน
เกือบตายพี่
นี่เลยสายใหม่
สายไหมเหรอ
เอ่อ ตามไม่ทันก็พุ่งใส่เลยครับ เขาก่อบ้านนะเขา safe จัดเลยนะเล่นกันแบบ safe แบบ safe มากอ่ะ
อธิบาย item ใหม่ที่ได้หน่อยครับคุณกาย ทำอะไรได้มั่ง
อืมคุณกายอีกแล้วจังหวะนี้
คุณฟิลครับคุณฟิลมันเป็นอย่างนี้แหละครับอย่าเพิ่งใจเสีย
โอเคแล้วหลังจากบทแล้ว
พุ่งเข้าไปครับ นาทีนี้ นี่ครับ skill หนึ่งเข้าไปสองตายเลยแล้วก็พุ่งออกมาด้วยครับด้วย item ชิ้นใหม่นั่นเอง
อ่าอธิบายก่อน skill ใหม่นะครับอ่า item ใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นการผลักนะครับเป็นสมุดผักบวกดูดเลือดก็คือง่ายๆเลยครับก็เอาดูดเลือดกับผักมารวมกัน แค่นี้เลยนะครับแล้วก็จะ
กลายเป็น
สมุดผักดูดเลือดนะครับ อ่า โอ้โห อ่า skill ก็ ก็เหมือนสมุดผักกับดูดเลือดเลยนะครับก็รวมกันถือว่าประหยัดช่องได้ช่องหนึ่งนะครับเพราะว่าเอาสองสิ่งมารวมกันนะครับ
สายไหนสามารถออกได้บ้างครับ
เพื่อนบวกแล้ว
เอาตอบตอบก่อน
แป๊บนึงครับตึงตึงครับตึง ตึงจริง
ไม่ตึงเนี่ยเพื่อนไม่เห็นจะตึงเลยเห็นไหมเนี่ย
ตึงครับตึง โอ้โห
เพื่อน
อ่าโอเคนะผมอ่าครับผมเอาใหม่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 พอดีโทษทีครับ
ไม่เห็นจะตึงเลยว่าไป อ่าสายไหนสามารถออกได้บ้างครับ
อ่าได้ทุกสายนะครับเป็นตัวตีเวทตีเวทตีกายภาพ อ่าได้ทุกตัวนะครับ mage ก็ออกได้ sup ก็ออกได้ได้ทุกตัวที่จะเล่นได้หมดเลยนะครับ
อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าสายไหนเขาก็ออกกันนะครับครับผมเพราะว่าสามารถตีดูดเลือดได้ดีนะครับแล้วก็สามารถทำจังหวะเข้าออกได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ช่วยเพื่อนได้บางจังหวะด้วย
ใช่
ใช่ครับถึงจะไม่ใช่แรลลี่แต่ก็แคร์คุณนะครับ
อ่า
เขาต้องเจ็บ
ก็หลักๆนะครับที่ผมแนะนำเลยก็เป็น Empath นะครับแล้วก็เล่นได้ทุกตัวนะครับจริงๆไม่จะเป็นจะต้องจะกัดว่าเป็นตัวไหนนะครับ
อันนี้ถ้าตะกี้ขอตั้งชื่อให้โซติสโดนห่วงใยนะครับ ฉุดกระชากลากดึง
<laughs> นี่นะครับ
มึงก็ไม่ลงไม่จบนะเดินให้มันชัวร์นะ
ทางขวานั่นตัวอะไรครับ ผมเห็นข้างล่าง
อ่า มา
บวกใช่ไหม
ถ้าตีทีหนึ่งได้ก็น่าจะตายครับนอร์แมท อ่ามีหวานชัดเจน
อาหวานครับผม เขามีเจาะเกราะเองเปล่า ทำไมตีไม่เข้าเลย
อ๋อธรรมดาครับผมเพราะผมเป็นคนไอ้นี่ครับเป็นคนแข็งแกร่งครับธรรมดาตีผมไม่เข้า
อ๋อ
ใช่
เจาะเกราะก็ทำอะไรคุณไม่ได้
เพราะว่าผมไม่มีหัวใจครับเจาะไงก็ไม่เข้า <laughs> โอ้โหหวานจี
โอ้โฮ อีแม่เจ้า
ไม่เจ้ามาโจ้เอ้ย motherfucker อ่าโอเคเกมนี้ก็ อ่า
สวยมากครับ
อ่า
แล้วก็ตะกี้ติด
อ๋อ
สโลว์ นะครับ เลยสมุดผักออกมาครับผม ติดป่า ติดป่าเขาเลย
ว้าว
ไหลยาวไหมครับไหลไม่ได้นะครับ
อะไร
เลือดเหลือครึ่งหลอดครับผม แถมสกิลตัวจับยังมีเป็นเบือเลยครับ
โอ้โหดึงคีปไปรับประทานนะฮะเดี๋ยวบอก
ชิ้นต่อไปที่จะออกนี่คืออะไรครับ Rainbow เหรอครับ?
โอ้โห ไม่
หลับกันเป็นแถวอะ
กูไม่ได้ตีเป็นคนโดน อ่าดันป้อมครับดันป้อมเกมนี้ดันป้อมครับ ยาว
เหลือเลนบนเลนเดียวนะครับจังหวะนี้
ๆนะครับส่ง
จะต่อเลยไหม
ส่งไอ้ลูกกระจอกโซไปเคลียร์นะครับด้านบน
โอ้โฮ คอมโบชุดเดียวนะครับ จำเอาไว้เซตนี้
โอ้โหไม่ไหวนะฮะ
Nomad แตกเลยนะครับ
นี่ครับ นี่มองว่าเทพใหม่เนี่ยมันจำเป็นผมว่ามันดีกว่าเบอร์เซกเบเซกบาซัก <laughs> โอ้ไปเรื่อย
<chuckles> โอ้โฮ พูดครบทุกอย่างอะ
บาซักนะครับผมโอ้โหเทพใหม่เอาอันนี้บาซัก โอ้โหเดือ
อัยยะ ไม่โดนนะครับ
นี่ชาร์จลงไปหนึ่งสตอก
อื้อฮือ
เอาหล่อเลยดิ
บ เขาเรียก บูสต์ ลมไง
จริงครับจริง อ่ะกาย
บูสต์ลมทิศร้อยอะ
กายกะกายกะกายกะเปลี่ยนชื่อให้กูกะ <laughs>
<chuckles> ยังไม่ชินอะ
มันติดได้ไหม
โอ้โฮ
มันติดนะมันติดนะอะไรนะ
คุณฟิลครับ คุณฟิล
ไอ้ครับผมโอ้โหคลิปนี้ก็น่าจะจบ จบไปในยี่สิบห้านาทีนะครับก็
ก็สิ่ง สิ่งแรกที่ทำได้ ก็คือ พิมพ์ทั้งหมดแล้วก็ จี จี ได้เลยครับ
นี่ไม่ต้องพิมพ์ก็มีตัวเปิดแล้วโอ้โห
<chuckles>
จริงก็ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเปิดนะครับอันนี้ตัวเปิดชลบุรีนะครับ
<chuckles>
จุดจุดไปหนึ่งสต็อป หนึ่งสต็อป
วอเข้าแล้วครับ จังหวะนี้ยังไงต่อ
อ่าดูครับดูดูดูเป๊ปเป๊ปเป๊ปผมขอทีเดียวพอครับถ้าผมได้ตีเนี่ย อืม
โอ้โหเป๊ปเลือดสองพันนะครับจังหวะนี้
หายโคตรเร็วครับผม
อืมเดโวที่จริงใจครับตัวนี้ผมชอบนะผมชอบ
โอ้โห อร่อยอยู่ครับโกเด้งครับ
เหมือนพี่มอนมากูเด็ก
โอ้โห
อื้อหือ
บริงบริงครับผม บริงบริงบริง
<chuckles>
ไปอ่ะ อ่าแล้วเราถึงกับโดนเดียมอินนับอินอินไปหน่อย
<chuckles>
หายหมด
ก็ จบกันไปแล้วครับสำหรับเกมเร็วน้องเกมนี้นะครับ
อ่ะอันนี้ก็
เขา
จะเป็นพังตัวแรกนะครับที่ผมจะคิดว่าน่าจะรีวิวให้นะครับเรวานอร์เดี๋ยวจะมาจะเล่นให้ครบทุกตัวนะไพโลสวิปเบดแล้วก็เอ่อแอมบากุมบาคาลเซียอิโซดา <laughs> ผมผมผมก็อยากเล่นนะจริงๆก็จะเล่นให้ครบทุกตัวนะครับอยู่กับซีรีส์พังนะครับก็เดี๋ยวรอดู อี พี สองเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเล่นให้ครบทุกตัวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผม
ขอตัวลาไปก่อนครับ
โอเคครับผมไปเจอกัน
จุ๊บ
มีกลิ่นนะครับคลิปนี้มีกลิ่นนะครับผมตอนจบนะมีกลิ่นอยู่ โอเค